ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นอย่างไร คือ การเห็นรสอร่อยเนืองเนือง ในธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ การเห็นความเบื่อหน่ายเนืองเนือง ในธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เห็นรสอร่อยเนืองเนือง ในธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์อยู่ ย่อมละราคะไม่ได้ ย่อมละโทสะไม่ได้ ย่อมละโมหะไม่ได้ เรากล่าวว่า บุคคล ยังละราคะไม่ได้ ยังละโทสะไม่ได้ ยังละโมหะไม่ได้แล้ว ย่อมไม่พ้นจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ ย่อมไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคล ผู้เห็นความเบื่อหน่ายเนืองเนือง ในธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์อยู่ ย่อมละราคะได้ ย่อมละโทสะได้ ย่อมละโมหะได้ เรากล่าวว่า บุคคล ผู้ละราคะ ละโทสะ ละโมหะได้แล้ว ย่อมพ้นจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ ย่อมพ้นไปจากทุกข์ได้ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล ธรรมสองอย่าง